ดับจ้า มันหยุดการทำงานทีนี้เรา กดตกลงแล้วมันแบบ ยังไงมันหยุดการทำงานนะคะ ก็ อย่าว่ากันนะ วันนี้นะคะเราก็จะมา ตอบคำถาม Q&A ของนุ่นนะคะ นุ่นถามเรามานะจ๊ะ ก็ได้เลย เดี๋ยวเราตอบให้นะคะ ก็ นี่เลยนะ นุ่นถามเรามานะคะ 1ถามตอบด้วย 1คบกับใครอยู่คบกับคนชื่อเบนซ์อยู่นะคะ 2รักคนตัวเตี้ยมาจากอะไรก็ ตั้งที่เราคบมาเราก็แบบคบแต่กับคนตัวเตี้ยเนาะ 3ทำ channel เพราะอะไรก็ ไม่มีเหตุผลนะคะมันไม่มีอะไรทำอย่างนั้นนะคะ <laughs> หมายถึงอะไร 4จะแจกสกุชี่ตอนไหน ที่สกุจะแจกสกุชี่แท้ตอนไหนก็ ขอเป็นตอน 80 subscribe นะคะ 5 เพื่อนห้อง3สนิทที่ เพื่อนห้อง3ที่สนิท มีใครบ้าง 1 นุ่น 2 แอม 3 บีมนะคะ มี3คนนะคะ ก็ บ๊ายบาย อย่าลืมท้ากันมาอีกนะคะ ไปแล้ว บ๊ายบาย อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ให้ด้วยนะคะ อันนี้เราชาร์จแบตโทรศัพท์ไว้นะ โอเค บ๊ายบายค่ะ